สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำอาหารนะคะพี่พี่ย่าทำต้มยำขาไก่ใส่ลูกชิ้นนะคะนี่คะ่ะน่าอร่อยไหมเนาะขาไก่ไ

สวัสดีค่ะเดี๋ยวพี่ยายจะมาตำส้มตำนะคะเพื่อนๆมันจะใส่พริกกี่เม็ดดีวันนี้เอาพริกขี่ดูสวนนะคะวันนี้เนาะไม่ได้ไปตลาดพี่ก็เลยซื้อพริกขี้หนูมาพี่จะตําพริกขี้หนูนี่ค่ะคิดว่ามันจะไม่เผ็ดนะคะพี่ใส่สี่สิสี่ิบลูกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยว,พวเพื่อนๆมากินด้วยกันนะคะ ไปเลยนะคะสิเงนที่จะอร่อยนะคะเพื่อนๆโอ้ยใส่น้ำตานะคบะนี้ว่าไม่ค่อยชอบน้ค่ะ いいね。 ชิมค่ะชิม,มใส่ขาไก่แล้วก็ลูกชิ้นแล้วก็หมูยอนะคะว่ามันจะอร่อยแค่ไหนกันเชียวจะมาลองดูนะครับเพื่อน ตามมาตอบมาเป็นแบบไหนเนาะใส่ขนมกินด้วยแล้วก็ผักค่ะนิดนึงโอ้โหตังเลงกระเด็นก็อ่ามทั้งทั้งที่ผ่านมาเนาะค สีสันมันนดูไมไม่แดงน,นะคะแต่ว่ารสชาติมันก็โอเคไหมยหสิ <c oughs> อร่อยค่ะ กินข้าวเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อค่ะเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะขโมนขโมนกินค่ะกินมาเด้อโอเค 你别忽悠。